เกิดอะไรขึ้นถ้าไอ้พวกเบาไอ้เนี่ย ไอ้ที่มันตี skeleton อยู่ด้านล่างเนี่ย ไอ้ตัวเนี่ย ที่ผมลงคลิปไปเนี่ย ที่มันฆ่าไปหมดเลยอะ เสียดายแล้วมากเพื่อน นาย นาย ไม่รอดแล้วโกเลม ฉันจะล้างแค้นให้นาย โดยการใช้ไอ้นี่ มา ตามมา แล้วคุณจะปลอดภัย กดเข้าไปที่แอปนี่ Add on Add on แล้วพิมพ์ว่า เราไม่ค่อย เราไม่เข้าแอปนี้มาเป็นชาตินะทุกคน เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ มันก็มีแบบหลาย เอาอันนี้ผมเคยโหลดไปแล้ว ผมโหลดเยอะมากในนี้ แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดในอันนี้ก็คือ นี่ มันจะ มันจะมีให้เราพิมพ์ เราจะพิมพ์ว่า S C P เฮ้ย C P เออโอเค ตามที่กับผมได้รีวิวมา ตอนนั้นผมโหลด mod ไหนวะ add-on นี่วะ add-on อันแรกปะ ไม่ใช่ เราต้องหา add-on ไปเรื่อยๆ อืม ไม่ใช่นี้ เอ่ม เอ่อ โอ้ใช่ใช่ใช่ ตอนนั้นผมโหลดมาเป็นของใครนะ โอ้ ดูเท่จัง ว้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไง เจอแล้ว นี่ผมโหลดอันนี้มา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปโหลดก่อนไป
Samsung Galaxy A
เออ แล้วมันก็จะมีโฆษณาขึ้นอย่างนี้แหละ โอเค เวลาเราโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็กดคำว่า Open แล้วมันก็จะขึ้นไปใน Minecraft ในอัตโนมัติ ผมไม่รู้นะที่ไปโหลดแบบของแบบไอ้ตาม Minecraft ตามที่เขาแบบ โหลดที่เห็นโหลดใน YouTube กัน ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ คือผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ว่า ว่าในนั้นน่ะ มันจะได้หรือเปล่า อ่า เอ ซี พี นี่ ไปกัน confirm ไป ไปไปไปบอดำโดนแน่ มาแล้วมาแล้ว ดูซิว่าจะได้ไหม อ่า ศูนย์เก้าหกหนึ่งเจ็ดสามหกแปดสอง นี่แหละ สามตัวเต็งที่ผม รีวิว อันนี้คือคลิปที่ผมแบบเพิ่งรีวิวแล้วมันแหลกมาก ผมต้องหาที่อื่นแล้ว ตอนนี้ไหนขอดูก่อนว่า เอส ซี พี เข้ายัง S C P โอ้ เต็มเลยครับ แบบนี้มันมันยังไม่โหลดนะ ศูนย์เก้าหก มาก่อนเลยระดับแรก มา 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 ต่อไปก็ ลบ ลบ หนึ่ง เจ็ดสาม มา มีแค่ตัวเดียว แล้ว หกแปดสอง โห หก แปด สอง มาให้หมดเลยแล้วกัน โอเค คือมันยังไม่โหลดนะ ขอดูก่อน อันนี้คือ ศูนย์เก้าหก นะทุกคน ปึ๊บ อ๋อผมเผลอตีเขา หนึ่งจุดสามเนม มันไม่โหลดว่ะ ลองวางมอดตัวอื่น วัดมันก็ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันตีตัวอะไรอ่ะ มัน น่ากลัวจริงๆนะนี่ เอ้ยวอดัมได้ยินแล้ววอดัมได้ยิน ผมวางตรงนี้ อ่าเดี๋ยววางให้ตรงนี้ก็ได้ วอดัมวอดัมนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำรามแล้วคำรามแล้ว อันนี้น่าจะนี่ไงลงไปแล้วเราปล่อยให้ monster เขาดูกันเอง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าชายกายตาย ไม่ไม่ไม่เขายังไม่ เขายังทำลายบล็อกดินได้อยู่ เขายังอยู่นะ เฮ้ยชาย ชายกายสามารถล้มวาวเด่นได้ว่ะ โอ้ตอนนี้มันอาละวาดอยู่จะอย่าไปเข้าใกล้มันเลยนะ ระเบิดโทรศัพท์ระเบิด ถ้าวางเป็นยี่สิบยี่สิบสิบยี่สิบล้านตัวเนี่ยยังไงก็ระเบิด ถ้าเป็นแบบของพวก เอส ซี พี แบบ แบบเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้โทรศัพท์ใครที่แบบ ยังไม่โหลดนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะนี่ไงเต็มเลยสงสัยน่าจะเข้าไว้ไปหน่อย แต่ผมยังเชื่อในใจในหนึ่งเจ็ดสามของผมนะ ผมรักศูนย์เก้าหกกับหนึ่งเจ็ดสามอ่ะ ไป ไม่ไม่ไม่ มันตีกันแล้ว นี่เฮ้ย โอเคนี่เราจะวางหนึ่งเจ็ดสามไปหนึ่งตัว โอเคตอนนี้วางไปละ โห ไมเซนของนายนี่มันแข็งแกร่ง จริงๆเลยเพื่อน โหเสียงเกมก็แบบดังเลยอืม ไปลงมือ แล้วก็แบบใช้จินตนาการดูเอานะ เออมันยังไม่สปอยเลยนะ โอ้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  ใจกายอย่าเดินเยอะดิมันแหลกเฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ตีตัวอะไรอยู่อะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแลกแลกแลกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บไว้ นี่เอากระปอมผมไปกิน นี่มันหนึ่งเจ็ดสามนี่นะ ชึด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 เฮ้ย ไปนี่ดีกว่านะทุกคน ผมว่าเข้าใหม่ดีกว่า ลงใหม่ ครับ confirm ไป เปิด เปิดเกมมาในเช้าที่สดใสในทะเลทรายอัน กว้างใหญ่ ไพศาล อุ้ยทุกคนเราติดเกาะเนี่ย เราจะใช้ชีวิตในเกาะ ไม่ใช่ คือ โอเค ได้เวลามาลุ้นแล้วว่าคลิปนี้จะจบเลยไหม เอ ซี ผมยังมีความเชื่อ ศูนย์ เก้า หก